สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 12 เมษายน 2555 กับดิฉันทัศนีรัตนากูลและคุณอรดาวันโมคภาค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวเด่นที่น่าติดตามในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะส่วนเทศบาลนครอุบลราชธานีก็จัดพิธีเปิดงานถนนดอกไม้และสายน้ำค่ะส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีก็ได้จัดปล่อยขบวน3รถ3ล้อนะคะกราบพระ9วัดของเมืองอุบลนะคะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
ค่ะและเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการร่วมสนุกตอบคำถามนะคะรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน2ที่นั่งค่ะคำถามในวันนี้นะคะถามว่าพระแก้วบุษราคำเป็นพระพุทธปฏิมากรปางมารวิชัยสมัยใดนะคะข้อ1ค่ะสมัยเชียงแสนส่วนข้อ2สมัยเชียงคานค่ะทราบคำตอบแล้วโทรมาที่045-265-111 ค่ะของรางวัลคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน2ที่นั่งนะคะไปเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธีรดน้ำขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเนื่องในวันปีใหม่ไทย วันที่ 12 เมษายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เปิดบ้านพักให้เหล่าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชน เข้ารดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์สำหรับบรรยากาศที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเช้าวันนี้ มีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชน เดินทางมารดน้ำผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อขอพรเนื่องในวันสงกรานต์และเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นสมานสามัคคี ภายในงานยังมีหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมจัดซุ้มอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการแขกที่มาร่วมงานอีกด้วยทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดให้มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นประจำทุกปี ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยไว้ให้คงอยู่ตลอดไป ตลอดจนเพื่อให้ส่วนราชการต่างๆได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันเพื่อความสามัคคีในการร่วมงานกันต่อไปในอนาคต
ส่วนเทศบาลนครอุบลราชธานีก็ได้จัดพิธีเปิดงานถนนดอกไม้และสายน้ำและเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนประจำปี 2555 ค่ะ บริเวณทางเข้าถนนดอกไม้และสายน้ำอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้เปิดงานถนนดอกไม้และสายน้ำและการจัดงานประเพณีสงกรานต์และงานเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 12-17 เมษายน 2555 โดยนางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้กล่าวถึงการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2555 ของเทศบาลนครอุบลว่าไม่ต้องการแข่งขันกับใครสถานที่อื่นแต่อย่างใดแต่ต้องการแข่งขันกับตนเองเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดอุบลราชธานีให้ดีขึ้นในทุกปีจากนั้นนางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีก็ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษาและประชาชนจากชุมชนคุ้มวัดต่างๆที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดประเพณีสงกรานต์ด้วยดีเสมอมาส่งผลให้ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นได้รับการสืบสานต่อไปและการจัดงานในปีนี้ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีมีการรณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีช่วยกันควบคุมดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานให้เล่นน้ำอย่างสุภาพปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ด้วยคำขวัญที่ว่าสงกรานต์บ้านเฮาบ่เมาก็ม่วนได้เพื่อลดอุบัติเหตุและป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากนี้นางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานียังได้กล่าวเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2555 ณ บริเวณทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้เตรียมสถานที่ไว้อย่างสวยงามอีกทั้งยังได้จัดสรรกิจกรรมมากมายเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเช่นถนนดอกไม้และสายน้ำเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนงานตุ้มโฮมกินข้าวแลงแยงวัฒนธรรมขบวนแห่พระแก้วบุษราคัมขบวนแห่นางสงกรานต์การแข่งขันชกมวยทะเลและการแสดงมากมายบนเวทีทุกวันค่ะ
ททท.อุบลนะคะได้ปล่อยขบวนนั่งสำล้อกราบพระเก้าวัดเมืองอุบลราชธานีค่ะเสริมสิริมงคลในเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ วันที่ 12 เมษายน 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานปล่อยขบวนสำล้อกราบพระเก้าวัดเมืองอุบลเสริมสิริมงคลเทศกาลปีใหม่ไทยเนื่องในกิจกรรมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวยุพาปานรอดผู้อำนวยการททท.สำนักงานอุบลราชธานีเปิดเผยว่าในระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2555 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีและตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดทัวร์นำร่องโดยการนั่งจักรยานสำล้อซึ่งเป็นพาหนะคู่เมืองอุบลมาตั้งแต่โบราณเที่ยววัดสำคัญ 9 วัดในเมืองอุบลเพื่อกราบพระทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตการจัดจักรยานสำล้อไหว้พระดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ 13-15 เมษายน 2555 วันละ 1 รอบระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยเริ่มต้นที่วัดศรีอุบลรัตนารามและเดินทางไปต่อที่วัดสุปัตนารามวัดหลวงวัดกลางวัดใต้วัดบุรพาวัดมหาวนารามวัดมณีวนารามและวัดทุ่งศรีเมืองตามลำดับโดยการแวะชมแต่ละวัดนักท่องเที่ยวจะได้กราบพระศักดิ์สิทธิ์สำคัญและร่วมทำบุญในทุกวัดยังจะได้รับความรู้ด้านศาสนาและประวัติศาสตร์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกด้วยสำหรับผู้สนใจสามารถสำรองที่นั่งในราคาเพียงท่านละ 199 บาทโดยจะได้รับของชำร่วยพิเศษสุดจากททท.และ True Move สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีโทรศัพท์ 5 243770 และ 045 250714
ส่วนชาวบ้านชุมชนโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะร่วมกับชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวและวัดหนองบัวค่ะเตรียมจัดงานประเพณีสงกรานต์วัดพระธาตุหนองบัว แม่ชีอุทัยจันลาแม่ชีวัดพระธาตุหนองบัวได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทางชาวบ้านในชุมชนโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวร่วมกับชุมชนวัดพระธาตุหนองบัวและวัดหนองบัวจัดงานประเพณีสงกรานต์ขึ้นทุกปีในวันที่ 13 เมษายนที่วัดพระธาตุหนองบัวทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีพื้นบ้านให้คงอยู่ให้ลูกหลานได้ร่วมสืบทอดประเพณีอันดีงามนอกจากนี้ทางชุมชนยังมีการจัดเตรียมขบวนรำเข้าร่วมในงานประเพณีสงกรานต์กับทางจังหวัดอุบลราชธานีด้วยสำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์ชาวบ้านจะมาร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระเพลมีการบายสีสู่ขวัญชาวบ้านจะมีการส่งน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดโดยเปิดโอกาสให้ชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้มาทำบุญส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและหลังจากนั้นประมาณ 6-7 วันแล้วแต่จะกำหนดชาวบ้านจะเรียกว่าวันเนาพระสงฆ์ในวัดจะมาทำพิธีวันเนานำพระขึ้นประดิษฐานไว้ที่พระอุโบสถซึ่งจะมีการส่งน้ำพระสงฆ์และส่งน้ำผู้สูงอายุในชุมชนแม่ชีอุทัยยังกล่าวว่างานสงกรานต์ถือเป็นงานประเพณีอันดีงามที่ชาวบ้านในชุมชนจะได้มีโอกาสมาพบปะร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตจึงอยากขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะมาร่วมงานประเพณีสงกรานต์ที่วัดพระธาตุหนองบัว
วัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้เตรียมปรับภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดค่ะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ วันที่ 12 เมษายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาบรรยากาศภายในวัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่สวนหย่อมบริเวณวัด เพื่อปรับปรุงนำดอกไม้มาประดับ และตกแต่งสวนอย่างสวยงาม เพื่อเตรียมรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมายังวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2555 วัดมหาวนารามตั้งอยู่บนถนนสรรพสิทธิ์อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เดิมชื่อวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดป่าใหญ่ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่และถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีความสำคัญมากทั้งในอดีตและปัจจุบัน เป็นสถานที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนอกจากนี้วัดมหาวนารามยังมีความสำคัญอีกด้านหนึ่ง คือเป็นแหล่งศึกษาเล่าเรียนทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะเป็นวัดที่มีการศึกษาทั้งด้าน ปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี แผนกสามัญศึกษา และระดับอุดมศึกษา ตลอดจนจัดการศึกษาสงเคราะห์แก่เยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี
ร้านค้าที่จำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกไม้และปืนฉีดน้ำในจังหวัดอุบลราชธานีก็เริ่มมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นได้จากประชาชนเริ่มทยอยซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่กันแล้วค่ะ บรรยากาศการจำหน่ายเสื้อเล่นน้ำสงกรานต์และปืนฉีดน้ำในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีพบว่ากลุ่มร้านค้าจำนวนมากนำเสื้อผ้าที่เป็นลายดอกไม้มีสีสันสดใสและสวยงามมาวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่ร้านรุ่งทรัพย์ของนางวิรยาสถาพลสวัสดิ์ตั้งอยู่ชุมชนตลาดสดบ้านดูเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตนสั่งนำเข้าเสื้อลายดอกไม้จากโรงงานที่กทม.มาวางจำหน่ายกว่า 2,000 ตัวตามราคารับเฉลี่ยตัวละ 80-150 บาทโดยเมื่อนำมาตั้งราคาจำหน่ายที่ร้านก็จะมีราคาตั้งแต่ 99 ถึง 350 บาทแต่ที่นิยมมากที่สุดของลูกค้าก็คือราคา 250 บาทเพราะเป็นขนาดเนื้อผ้าที่ปานกลางส่วนรายได้ในช่วงที่ผ่านมาทางร้านของตนถือว่ายังเป็นรายได้ที่ไม่มากนักซึ่งเมื่อเปรียบกับช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทางร้านจะวางจำหน่ายเสื้อสงกรานต์เฉลี่ยประมาณ 7-8 ล็อกหรือจำนวนประมาณ 1,000 กว่าตัวและนอกจากนี้อาจจะเป็นเพราะปัญหาบ้านเมืองที่ไม่สงบรวมทั้งค่าครองชีพในแต่ละคนที่ย่ำแย่จึงทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังประหยัดการใช้เงินแต่ก็มีหน่วยงานภาครัฐมาซื้อเป็นกลุ่มใหญ่เช่นกันขณะที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำในเขตตลาดชุมชนบ้านดูอีกรายที่ผู้สื่อข่าวตระเวนสำรวจกลับพบว่ายอดการจำหน่ายปืนฉีดน้ำมีมากขึ้นกว่าทุกปีแต่สลับกันในด้านของขนาดของปืนฉีดน้ำเท่านั้นซึ่งเมื่อเปรียบกับปีก่อนๆผู้คนก็จะสนใจเลือกซื้อปืนฉีดน้ำที่มีขนาดใหญ่ในราคาประมาณ 100-300 บาทแต่ในปีนี้ผู้คนสนใจเลือกซื้อปืนฉีดน้ำขนาดเล็กพอเหมาะมือที่มีราคาถูกโดยราคาอยู่ที่ 20-100 บาททั้งนี้เหตุที่ชาวบ้านนิยมซื้อเสื้อลายดอกไม้มาสวมใส่เล่นน้ำสงกรานต์ก็เพราะว่าต้องการสื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้เห็นว่าทุกคนต้องร่วมรณรงค์การปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการรักษาโลกที่กำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ
อุบลราชธานีนะคะรณรงค์เข้มสงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์ค่ะ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดเป็นวาระแห่งชาติและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการดำเนินงานลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2555 ให้เป็นสงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์หรือจะต้องเสียชีวิตให้น้อยที่สุดจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการทำงานและร่วมมือกันในการรณรงค์การลดอุบัติเหตุให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดโดยตั้งเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุทางถนนให้น้อยลงกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีที่ผ่านมาพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตหรือตายเป็นศูนย์ตามนโยบายหรือเป้าหมายการรณรงค์ในปีนี้สำหรับสถิติในปี 2554 ของจังหวัดอุบลราชธานีในช่วง 7 วันจากวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2554 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 7 ครั้ง ลดลงจากปีที่แล้ว 18 ครั้ง คิดเป็นร้อยละ 72 ผู้บาดเจ็บ 10 ราย ลดลงจากปีที่แล้ว 8 ราย คิดเป็นร้อยละ 44 จากผู้เสียชีวิต 2 ราย ลดลงจากปีที่แล้ว 9 ราย คิดเป็นร้อยละ 81 สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขับรถเร็วเกินกำหนด ทัศนวิสัยไม่ดี ฝ่าฝืนไฟจราจร ตัดหน้ากระชั้นชิด และที่สำคัญที่สุดคือเมาสุราขณะขับขี่ยานพาหนะ โดยประเภทของยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ได้แก่รถจักรยานยนต์ รถกระบะและรถเก๋ง ถนนที่เกิดอุบัติเหตุได้แก่ถนนทางหลวงชนบท ถนนในเขตเทศบาล อบต.และในหมู่บ้าน
ประเพณีการสรงน้ำพระแก้วบุษราคัมมีความเป็นมาอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ในช่วงงานประเพณีสงกรานต์คุ้มวัดต่างๆในเมืองอุบลราชธานีจะอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญออกมาให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสสรงน้ำสักการะขอพรสงกรานต์ในวันนี้ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นสรงน้ำพระที่วัดศรีอุบลรัตนารามถนนอุปราชข้างศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีโดยในช่วงเช้าของวันที่ 13 เมษายนของทุกปีเจ้าเมืองอุบลหรือผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญพระแก้วบุษราคัมขึ้นบุษบกคานหามแห่รอบเมืองให้ชาวอุบลได้สรงน้ำกันสำหรับพระแก้วบุษราคัมเป็นพระพุทธปฏิมากรปางมารวิชัยสมัยเชียงแสนแกะสลักจากแก้วบุษราคัมหน้าตักกว้าง 3 นิ้วสูงจากเรือนแท่นถึงเปลวพระโมลี 5 นิ้วมีความงามสง่าตามพุทธลักษณะทุกประการตามตำนานเล่าสืบกันมาว่าพระวรราชภักดีหรือพระวอพร้อมด้วยบุตรหลานของพระตาคือเจ้าคำผงเจ้าทิศพรมและเจ้ากรรมบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองอุบลได้อัญเชิญพระแก้วบุษราคัมมาจากกรุงศรีสัตนาคตหุตเวียงจันทร์เดิมทีพระแก้วบุษราคัมประดิษฐานอยู่ที่บ้านดอนมดแดงและได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีอุบลรัตนารามในเวลาต่อมาในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชทางราชการได้ประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่วัดศรีอุบลรัตนารามพร้อมทั้งได้อัญเชิญพระแก้วบุษราคัมเป็นองค์ประธานในพิธีโดยถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสืบกันมาแต่โบราณ ปัจจุบันในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีชาวอุบลราชธานีจะร่วมใจกันอัญเชิญพระแก้วบุษราคัมแห่ไปรอบเมืองอุบลราชธานีเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้นมัสการกราบไหว้และสรงน้ำกันโดยทั่วหน้า
ติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดนะคะ วันนี้ไปกันที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในค่ะ ราคากิโลกรัมละ 120 บาท เนื้อหมูสันนอกนะคะ ราคากิโลกรัมละ 120 บาท ส่วนหมูบดค่ะราคากิโลกรัมละ 105 บาท ปลานิลนะคะกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกค่ะกิโลกรัมละ 60 บาท ส่วนปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 100 บาท ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 70 บาท เนื้ออกค่ะราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 90 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 80 บาท ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์1ค่ะราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ 90 บาท และไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ 85 บาทค่ะ ส่วนผักสดนะคะคะน้ากิโลกรัมละ 10 บาทกะหล่ำปีกิโลกรัมละ 15 บาท กระเทียมค่ะกิโลกรัมละ 40 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 12 เมษายน 2555 นะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆประมาณ 20-30% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆประมาณ 30% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 23 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:14 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:45 น.ค่ะไปดูสภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะ ที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญอุณหภูมิ 36 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายกันที่ประเทศลาวนะคะ ที่นครเวียงจันทร์ค่ะ อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลทั่วไป เพื่อสอบคัดเลือกและแต่งตั้ง เข้าปฏิบัติงานเป็นอาจารย์คู่สัญญาจำนวน 16 อัตรา ประกอบด้วยสาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม สังกัดคณะสาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาการบัญชี รับสมัครจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและสมัครเข้ารับการคัดเลือกได้ที่กองบริหารงานบุคคล สำนักงานอธิการบดี หมายเลขโทรศัพท์ 045-352-000 ต่อหมายเลข 1002 และ 2035 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 น.ยกเว้นวันหยุดราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญร่วมสมัครการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลคัพประจำปี 2555 ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด 3 ชนิดกีฬา ซึ่งประกอบด้วยบาสเกตบอล ฟุตซอล และฟุตบอล ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045 246 060 ต่อ 129 และ 139 ในวันและเวลาราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดหน่วยบริการด้านสุขภาพเชิงรุกในตลาดสด สวนสาธารณะและวัด ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยจัดเจ้าหน้าที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจสุขภาพช่องปาก ให้คำแนะนำด้านสุขภาพ ตรวจสมรรถภาพทางกาย และบริการนวดแผนไทย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม 2555 ดังนั้นเทศบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนรับบริการได้ฟรี จากหน่วยบริการด้านสุขภาพ โดยวันเวลาและสถานที่สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045 246 060 ต่อ 186 ในวันและเวลาราชการ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับสมัครเยาวชน อายุระหว่าง 9-12 ปี จำนวน 100 คน เข้าร่วมโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนรุ่นที่ 30 ระหว่างวันที่ 25-27 เมษายน 2555 ณ คณะวิทยาศาสตร์ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและเยาวชนได้เรียนรู้เรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่สำนักงานคณะวิทยาศาสตร์ โทรศัพท์ 045 352 000 ต่อหมายเลข 1400 และ 1431
ค่ะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะ กับคำถามที่ถามไปว่าพระแก้วบุษราคำเป็นพระพุทธปฏิมากรปางมารวิชัยสมัยใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ1ค่ะ สมัยเชียงแสนค่ะ ส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะส่วนในท้ายข่าววันนี้นะคะขอขอบคุณเนวาดารักคุณค่ะรวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรนะคะและก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV ค่ะและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะ ทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ